สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนครับผม นี่ผมบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินก๋วยจั๊บน้ำข้นพี่น้องนี่ ก๋วยจั๊บโบราณพี่น้อง น้ำข้นๆ แซ่บๆ พี่น้อง รวมทุกอย่างนี่ มีทั้งอันเครื่องในหมูพี่น้อง มีหมูกรอบพร้อมพี่น้อง หมูกรอบ มีตับ มีเลือด มีอันนี้ไข่นำพี่น้อง โอ้โห มาพี่น้องมา แซ่บสดฮ้อนนำบ่าวบ้านนา คืออยากกินสดฮ้อนๆ พี่น้องนี่ สดก๋วยจั๊บแบบเส้นโบราณพี่น้อง เส้นใหญ่ เส้นแบบเป็นแผ่น แบบสมัยตะกี้นะพี่น้อง <laughs> แซ่บๆ เลย โอ้ย นุ่มๆ เลย แซ่บ หมูกรอบนี่ดีมาก เข้มข้น ตับพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ น้ำซุปเข้มข้นพี่น้อง มานะ หมูกรอบ อันนี้ไส้หมู เส้นย่างนุ่มพี่น้อง สดฮ้อนๆ แซ่บหลาย หมูกรอบกับอันก๋วยจั๊บพี่น้อง เข้ากันเลย แซ่บ มันสิมีความหอม ความหอมและความกรอบของหนังพี่น้อง หนังทอด แซ่บเด็ดเลย เต้าหู้พี่น้อง น้ำซุปหอมยาจีน สมุนไพรพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว เส้นแนวนี้พี่น้อง เส้นเป๊ะๆแนวนี้ แต่สมัยน้อยๆสิกินดู๋อยู่ ซื้อเพิ่น ซื้อแม่ค้าพี่น้อง อยู่โรงเรียนนะ <laughs> ถ้วยละบาท 2 บาท รสชาติเข้มข้น น้ำซุปกลมกล่อม กลมกล่อม <laughs> ถ้าประเภทเส้นนี่บ่าวบ้านนาสิมักรสชาติแบบเผ็ดพี่น้อง เผ็ดแล้วก็หวานจักหน่อย เค็มนิดๆ สิบ่ค่อยมักเปรี้ยวปานใด อันประเภทก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ รสชาติ เออ แซ่บหลาย เลือด เลือดแบบนุ่มเลย ฟิน ป๊าด แซ่บหลาย สดร้อนๆ ยามสวยๆ พี่น้อง แซ่บๆ เลย แซ่บหลายพี่น้อง สดฮ้อนๆ เบิด หมูกรอบนี่คือดีพี่น้อง แซ่บหลายหมูกรอบ กรอบแซ่บ รวมทุกอย่างหลายๆ สดฮ้อนๆ เอา แต่เป็นเมนูเส้นมาฝากพี่น้องพี่น้องแซ่บๆ นำกัน ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากเจ้าหน่อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ผมด้วยครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมพี่น้อง ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากๆ ครับ บ่าวบ้านนากินบ่มากกินบ่สุภาพ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ไว้พบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ